โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน ปอปลาตากลม
วันนี้ชวนเด็กๆมาเล่นก้อนหินกันดีกว่า แต่เอ๊ ก้อนหินอยู่ไหนมั่งนะ
ก้อนหินอยู่ไหนก้อนหินอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะมาสิมามาเล่นกันมาสิมามาเล่นกันฉันกับเธอ ฉันกับเธอ ก้อนนี้สวยจัง ก้อนนี้ขรุขระจังเลย
ก้อนนี้เป็นสามเหลี่ยมต้องจับก้อนนี้เลยอะไรนะ ก้อนนี้เบาที่สุดค่ะก้อนนี้หนักที่สุด
ก้อนนี้เบาที่สุดค่ะ ก้อนนี้หนักที่สุดค่ะ
จับก้อนนี้ดิ
แล้วเราทำอะไรกับก้อนหินได้อีกนะ
เอาก้อนหินเอาก้อนหินไปเรียงเป็นรถไฟ
ระบาย ระบายสี
เด็กๆอยากให้ก้อนหินเป็นแบบไหนจ๊ะ
ก้อนหินไปเรียงเป็นรถไฟ สีดำค่ะ
สีทั้งหมดนะคะ
สี สีฟ้าค่ะ
งั้นเรามาเริ่มตกแต่งก้อนหินกันเลยเด็กๆ
ทั้งหมดก็เป็นสีฟ้าด้วย
หินก้อนเล็กก้อนใหญ่ หนักเบาสีสันลวดลายต่างกัน รูปร่างต่างๆผิวขรุขระผิวเรียบเป็นมันลองมาสร้างสรรค์ผลงานกันดู หินก้อนเล็กก้อนใหญ่ หนักเบาสีสันลวดลายต่างกัน รูปร่างต่างๆผิวขรุขระผิวเรียบเป็นมันลองมาสร้างสรรค์ผลงานกันดู เป็นยังไงบ้างเด็กๆ
เสร็จแล้ว
สวยจังเลย
สนุกจังเลยเฮ้
เรานำก้อนหินมาพลิกแพลงเล่นได้หลายแบบ ใช้กลิ้ง ใช้บีบ เคาะ หรือจะมองหาความแตกต่างของก้อนหิน ทั้งสี ลวดลาย และพื้นผิว ลองเปรียบเทียบดู หรือลูบคลำดู หรือทำงานศิลปะก็สนุกได้นะ ก้อนหินก็เป็นของเล่นฝึกความคิดได้ ง่ายนิดเดียว
ปอปลาตากลม